ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ฉันลากตัวมันมาให้ฟาโรห์แล้ว
เบามือหน่อยนะฮันเตอร์ เดี๋ยวมันจะตายก่อนที่แกจะได้ล้างแค้น
ฟาโรห์บอกมีวิธีล้างแค้นที่สาสมกับความเร็วของมัน ว่ามา
ใจเย็นๆ ระบบมันปิดอยู่อย่างนี้ มันจะไปสนุกอะไร รอให้มันฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยจัดการมันไง
ทำไมต้องรอด้วย
ฆ่าคนเป็นๆมันไม่สะใจกว่าเลย เอาตัวมันไปขังไว้ มันฟื้นมาเพื่อไหร่เราค่อยจัดการมัน ให้มันเห็นจุดจบของชีวิตของมันด้วยตาของมันเอง
ฮีโร่พี่น้องตกอยู่ในกำมือเราทั้งสองคนแล้ว ฟาโรห์จะทำไงต่อ
ฮีโร่คนพี่ มันมีอำนาจในการระเบิดพลังมากกว่าใครทั้งหมด เธอก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอเลดี้ ตอนที่มันช่วยด็อกเตอร์เพวา
ฉันเห็นแล้ว มันเล่นงานฮันเตอร์จนหมดทางสู้ พลังของมันสูงส่งนัก
มีเพียงฮีโร่3 คน ที่ถือกำเนิดจากนาโนชิปต้นแบบนะ
ฮันเตอร์ พี่ชาย แล้วก็ฟาโรห์ ช่างเป็นเรื่องที่น่าบังเอิญนัก
แต่ฉันได้ดึงพลังของมันสองพี่น้องลงมาอยู่ในตัวฉันได้เมื่อไหร่ พลังแห่งฮีโร่ก็จะบรรลุถึงจุดสูงสุด <laughs> อำนาจในการสร้างพลังแม่เหล็ก จะไร้ขีดจำกัด ฉัน สามารถจะควบคุมได้แม้กระทั่งสนามแม่เหล็กของโลกกันนะ
เมื่อนั้น ฟาโรห์ก็จะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
แน่นอน
แล้วสองพี่น้องนั่น ฟาโรห์จะทำไงต่อ
ไร้พลังฮีโร่ ก็คือไร้ชีวิต
ไร้ชีวิต ก็เท่ากับตาย
แน่นอน สองพี่น้องมันต้องตาย เพื่อกำเนิดใหม่แห่งฟาโรห์ไง
หวังว่าฟาโรห์จะทำอย่างนั้นจริงๆ
เธอคิดอะไรอยู่ เธอไม่เชื่อใจฉันนะ
ฉันไม่กล้าคิดอย่างนั้นกับฟาโรห์หรอก
ดี งั้นก็ไปซะ จับตาดูฮันเตอร์นะ อย่าให้มันทำอะไรพี่ชายมันเป็นอันขาด ไป
ให้รอ ไม่ต้องรอละ ลาก่อน พี่ชาย
จะทำอะไรอะฮันเตอร์
พวกแกต้องการอะไร
เลดี้สั่งให้เราสองคนมาเฝ้ามันแทนแก
ไม่ต้อง ฉันจะเฝ้ามันเอง
แต่มันเป็นคำสั่งของฟาโรห์
และฟาโรห์ก็คงไม่ชอบแน่ถ้าใครก็ตามที่ขัดคำสั่งฟาโรห์
แกไม่ต้องเอาฟาโรห์มาขู่ มันฟื้นเมื่อไหร่ รีบรายงานฉันทันที
ท่าทางมันไม่น่าจะฟื้นขึ้นง่ายๆ จะฟื้นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
แกต้องการอะไร
บอกมา ใครเป็นคนฆ่าแคท
ที่แท้ก็จะมาล้างแค้นให้แคทงั้นเหรอ
บอกมาซะ แกหรือพี่ชายแก
ทำไมฉันต้องบอกแกด้วย แกอยากตายทำไมไม่บอก ทำไมต้องทำให้เหนื่อยกันด้วย
เป็นฝีมือแกเองจริงๆเหรอ แกเป็นคนฆ่าแคทเหรอ
ใช่
แกทำอย่างนั้นทำไม แกรู้ไหมว่าแคทช่วยชีวิตแกเอาไว้อะ แกไม่ได้แคท ป่านนี้แกตายไปนานแล้ว
ไม่ต้องมาทวงบุญคุณแทนกันเลย ฉันไม่เคยขอให้มันช่วย แฟนแกต่างหากแหละ อยากมาช่วยฉันเอง แกรู้ไหมว่าทำไม เพราะมันรักฉันไงล่ะ วันนี้ฉันยังขี้เกียจจะฆ่าแกนะ แต่ถ้าแกยังกล้าลงมืออีก ฉันส่งแกไปอยู่กับแคทแน่
แคท จะล้างแค้นให้เธอเอง
พลอย ท่านศาสตราจารย์ พลอยฟื้น พลอยฟื้นแล้วใช่ไหมครับ
ยังหรอกครับ ร่างกายเธอแค่ตอบรับกระแสไฟฟ้าเท่านั้น
เช็คระบบฮีโร่ด้วยอีฟ
ระบบชีวภาพไม่ทำงาน ระบบสำรองชีวภาพขัดข้อง ฮีโร่ยังไม่ฟื้นสภาพ
หมายถึง พลอยยังไม่ฟื้นใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่าน เราต้องช่วยเธอให้ได้
ถึงจะยังไม่ฟื้น แต่ถ้ามีสัญญาณตอบรับ แสดงว่าร่างกายเธอยังมีคลื่นแม่เหล็กหลงเหลืออยู่
เรายังมีความหวังนะคะท่าน
ผมจะเพิ่มกระแสไฟฟ้าเข้าไปอีก แต่การด้วยอีฟ
รับทราบ
พลอย ฟื้นนะลูก ลูกต้องกลับมาหาพ่อ พลอย ลูกต้องกลับมาหาพ่อ พลอย
ถ้าเธอฟื้นขึ้นมา เราจะรับมือกับเธอยังไงคะศาสตราจารย์ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวท่านประธานาธิบดี แต่เธอก็เป็นฮีโร่สังหาร
ระบบทั้งหมดถูกทำลายหมดแล้ว ถึงจะฟื้นขึ้นมา ก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ถูกล้างโปรแกรมทิ้ง ไม่เหลือข้อมูลอะไรอีกต่อไป
ศาสตราจารย์คิดว่าเธอจะไม่เป็นอันตรายเหรอคะ
ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเหมือนกันนะ ก็ต้องรอให้เธอฟื้นซะก่อน
ขอให้เธอฟื้นขึ้นมา เป็นฮีโร่ที่บริสุทธิ์ด้วยเถอะ
ผมเองก็หวังอย่างด็อกเตอร์เช่นกันนะ ถ้าเราช่วยเธอได้ เราต้องช่วยไทยได้
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ รุ้ง ลุง แล้วนี่ลุงไปไหนมาเป็นไรป่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่แทนค่ะ แทนถูกไทยจับตัวไปแล้วค่ะ
อะไรนะ ไทยจับตัวแทนไป
ค่ะ
ในที่สุดฟาโรห์ก็ได้ตัวแทนกับไทยไปจนได้
ฟาโรห์ไม่สั่งให้ฮีโร่สังหารข้าแทน แต่กลับเอาตัวไปเป็นๆแสดงว่ามันต้องมีแผนที่จะทำอะไรกับแทนแน่
หรือว่า ฟาโรห์อาจจะต้องการเปลี่ยนแทน ให้กลายเป็นฮีโร่สังหารเหมือนไทยอีกคนหนึ่ง
ฟาโรห์ช่างไม่รู้อะไรเลย เขากำลังทำผิดครั้งใหญ่
ด็อกเตอร์ หรือว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องบอกความจริงกับฟาโรห์
ความจริงอะไรกันคะ อย่าเพิ่งค่ะศาสตราจารย์ รอดูสถานการณ์ก่อน ฉันไม่อยากเชื่อว่าแทนจะพลาดท่ากับไทยจริงๆ
ดร.กำลังคิดว่า แทน แกล้งแพ้อย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่แน่ใจค่ะ แต่ที่แน่ๆฉันรู้ว่า แทนมีพลังเหนือกว่าไทย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย